ไหน
เอาถึงหนูพี่น้องโอ
ถึงอีกแล้วครับท่าน้โอ้โหตัวใหญ่วะเถ่าตัวใหญ่วะ
ยถึงหนูโอ้ โอ้นี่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 เห็นได้ขา
ขนแดงวะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ขนแดงขนแดงมา
โอ้ โอ้เฮ้ยนี่หางมันนี่หางมัน นี่หางมัน นี่หางมัน โอ้ยตัวใหญ่ครับผมโอ้ยเงาขัดลาดเงาขัดลาด
เขือเขือวะ อ๋อ้
เงาขัดลาดโอ
ปื้อขนแดง
โอ้ ระวังระวัง คุณรักคุณ โอ้ ข้างหลังนี
เอ่
โอ้
ยสุดยอดเลยครับท่านเลย้
ยโอ ย
ขนแดงจึงคืงเลยวะ
โอ้ย ปลดครับปลดปลด
บุ๊บเออ
นี่ครับ
ที่แม่คอยปลดจังไหนขอยกับปลดบ่เป็นเนาะ
ถ้าต้องตัด ถ้ายิ่งมาปลดว่าเป็นมานะ
หนูขอยกับปลดบ่เป็นน่ะ
โอ้โห
นี่ฮะนี่ลมที่ตุ้มยางเดียว
แต้มครับผมบ้านชายตีตื่นนะครับเสมอแล้วเสมอแล้ว